ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายปืนใหญ่ ยังอยู่ในตำแหน่งแชมป์ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของเบทเอ็กซ์เพิร์ตทำนายผลหลังการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้จำลองฤดูกาลที่เหลือของพรีเมียร์ลีก 100,000 ครั้ง จากรายงานข่าว ผลลัพธ์ของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ระบุว่า อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีโอกาสเท่ากันที่ 48.4% ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลก และในตารางสุดท้ายที่คาดการไว้ว่า อาร์เซนอลมีแนวโน้มที่จะเอาชนะแมนซิตี้ในตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-23 นี้ ด้วยช่วงคะแนนแต้มห่างกันเพียง 0.4 แต้ม จากการจำลองสถานการณ์ โดยแชมป์สามารถตัดสินได้จากผลต่างประตูได้เสีย โดยมีสิงห์บลูเชลซี ถูกคาดการณ์ว่าจะจบในอันดับที่ 8 รองจากไบรตันที่จะอยู่อันดับ 7 ทั้งนี้อาร์เซนอลจ่าฝูงยังนำแมนซิตี้อยู่ 5 คะแนน หลังจากลงสนาม 14 นัดเท่ากัน โดยปืนใหญ่ยังเป็นทีมเดียวในลีกที่มีสถิติชนะในบ้าน 100% โดยอาร์เซนอลจะกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งพบกับเวสต์แฮม ในวันบ็อกซิ่งเดย์หลังจบฟุตบอลโลก